สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ วันนี้พี่ขุนก็อาบน้ำ เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าหมู่บ้านนะคะ
เห็นหมุนไปหมุนไป เห็น เฮ้ย
เอ๊ะ
หมุน นี่เรียกเถอะ เอา ไป ถอยลูกถอย
ขุนทองอาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นรถรอแล้วครับ
เห็นไป ไปถอยมาถอยมา ถอยมาลูกมาถอยมา มา มา มาถอยมา เอา มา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 หมุนมา พี่มาแล้วมา มา มามามา หมุน ไป มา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 แล้วมา มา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 
มาเขาเรียกมา
พี่มา
สายยางของพระอาจารย์ใหญ่มากเลยค่ะ เส้นใหญ่มากถึงขนาดรถเหยียบไม่แตกนะคะ
มา มาแล้วมามามาพี่มาเร็ว มามามาพี่มา หมุนมา หมุนละหมุน มาไปได้ครับ
<laughs>
มาหมุนมานี่
น้ำไหลแรงมาก
หมุนมาหมุนมา
เนี่ย
มา โอ้ย กินซะนี่
อาบแป๊บเดียวเองเสร็จแล้วครับ
กินว่าน้ำ กินว่า เดี๋ยวเด้อแม่เด้อกินน้ำก่อน
กินไหมน้ำนะกินไหม ดูมือดูมือ เราก็จะทัวร์อยู่แถวนี้กันก่อนนะคะอยู่แถว มหาสารคามกันก่อนนะคะ
<laughs>
<laughs> น้ำไหลแรงมากเลยครับพ่อ อ่ะอิ่มแล้วเหรอ
เอาเพี้ย
อิ่มแล้วครับไปขึ้นรถครับ
มามา มาแล้วมามา
แน่ดู ขอหน่อยครับหนึ่งลูก
มามา มา
แน่แน่พี่รักดูหาอีกนั่น <laughs> เราก็จะให้น้องเมฆเป็นคนขี่ซาเล้งนะคะส่วนควานวัดจะนั่งเฝ้าพี่ขุนกับน้องอยู่ข้างบนคนเดียวน้องต่ายกับควานรักก็จะนั่งข้างหน้านะคะ เวลาทัวร์เราก็จอดซาเล้งไว้ เฮ้ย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  เฮ้ยขุนทอง ดีใจค่ะส่งเสียง
เอาลูกหลานขึ้นห้อง ว่ะ เนาะ มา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 กินมา แย่งกินหยาน้องหมด
พี่ขุน
ไปเช็ดมาเช็ดมาเร็วดูบน
คิดไปคิดไป
โอ้กินหมดเลยค่ะ
เยี่ยม
หญ้าที่ควานวัดตัดมาให้ขุนทองนะ ตัดให้ตั้งนานดูทำน้องขุนทองทำอะไรแบบนั้น พี่ขุนขึ้นมาหมดเกลี้ยงเลย
เตี้ยเตี้ยเตี้ยข้อไหมเฮ้
นั่นแน่ทางหันนั่นแน่แน่นี่นะ รัก นี่หันน้ำเล็กกันนะ
เอา เล็ก ไป
เอา
<laughs>
ไปลูกพี่ลงกัน
เล็ก
ขุนขึ้นมากินเรียบเลยค่ะพี่ขุน เดี๋ยวยังไม่ได้สตาร์ทเดี๋ยวจะให้สตาร์ท รถไว้รอนะคะเพราะต้องรอลมเต็มอีกนะคะ
เก็บมา มาสิ มาเก็บมา เล็ก
ควานรักต้องมัดไว้นะคะเพราะว่าควานรักอยู่ข้างบนแค่คนเดียวนะคะ
เก็บมาเก็บมาบนมาเก็บ เก็บมา เก็บมา เก็บมาเก็บเก็บมาเก็บเก็บมาเก็บมา เก็บ เก็บมาเก็บมา เก็บมา
ดูขุนทองดูขุนทอง พี่ขึ้นมาแล้วเอ๊ะดีใจ เห็นแต่ขาเล็กๆ ไม่พี่รักไม่ครั้งนี้ แน่นไหม ขึ้นรถค่ะแม่แม่ เตรียมไปทัวร์กันต่อนะคะก็เป็นกำลังใจให้แม่แม่ทุกท่านทุกคน นะคะก็สู้กันต่อไปค่ะ นี่เสือว่าละ เราก็จะได้เดินทางออกจากวัดของ พระอาจารย์นะคะก็ เดี๋ยว ปีหน้าเนาะปีหน้าถ้ายังไงนะคะก็คงได้มีโอกาสมาแห่บุญพเวท ให้กับพระอาจารย์อีกนะคะ ถ้าไม่มีโควิดเนาะ <laughs> หวังว่าปีหน้าโควิดคงจะหายนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับแม่ๆทุกท่านทุกคนด้วยนะคะที่ร่วมสมทบสร้างกำแพงเนาะ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสได้มาเราก็จะมาถ่ายแม่ๆดูอีกรอบนะคะ ก็จะเห็นความกำแพงเริ่มสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ตอนที่เรามาตอนนั้นกำแพงยังอยู่ที่นู้นทางเจดีย์นะคะตอนนี้ก็นี่ฝั่งนี้มาถึงนี่เลยนะคะต่อไปก็จะไปสร้างด้านข้างก่อน สร้างด้านข้างต่ออีกนะคะ นี่ย่าพระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดย่าโตแล้วเดี๋ยวจะตัดไปฝากพี่ขุนที่บ้านนะคะจากนี่ไปบ้านเองไกลไหม
โอ้พอสมควรอยู่เนี่ย
ก็ไกลพอประมาณอยู่นะคะก็เกือบโอเป็น100
เป็นร้อยโล
โลเลยนะคะ
เกือบ100 โล
เกือบจะ100 กิโลจากที่มหาสารคามไปที่บ้านคิตุนนะคะที่พระอาจารย์เวลาท่านแวะไปหานะคะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ